เออ เอย สวัสดีนะพี่น้อง ยายเอาของมาขาย เอ้ย ขายให้เฉพาะคนที่ซื้อ คนไหนไม่ซื้อยายไม่ยอมขาย ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาก็อย่าได้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
เอองเออชาเออเงย
เชอะ
เฮ้ยนงมานี่มานี่ ตาดีๆดูสิว่าอะไร
แกก็ดูเองสิแกก็มีตา
สงสัยเป็นหมาเห็นตัวใหญ่ๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเป็นคนและไม่ใช่หมา แต่ว่าเขาเป็นยาย สวัสดีจ้าคุณยายจ้าสวัสดีจ้าคุณยายจ้า ยายเป็นแม่ค้าหรือว่าเป็นคนขาย
เป็นแม่ค้านะสิไอ้ทิศทำไมเองถึงคิดว่าเป็นคนขายอ่ะ
แล้วยายมาขายกับใครกัน
ก็มากันหมดบ้านนั่นแหละไอ้ล้านชาย
หมดบ้านที่ไหนเห็นยายคนเดียว
ก็ทั้งบ้านมียายคนเดียวนี่แหละไอ้ล้านชาย
อ๋อมาหมดแล้ว
หมดแล้ว
น่าจะแบ่งไว้เฝ้าบ้านสักซีกนึง
แหม ยายได้ดูเต่งตึงและทั้งหน้าตาอยากจะรู้ว่ายายอายุเท่าไหร่
โอ้ยอายุยังไม่เท่าไหร่เองแต่ถ้าคนกันเองยายลดให้ได้
ใจดี
อายุฮนะไม่ใช่ผักปลายายจะได้มาลดราคาให้
หูตาเป็นยังไงบ้างมันฝ้ามันฟางบางไม่ยาย
โอ้ยมันไม่ไหวซะละไอ้ทิศนั่งอยู่รังสิตมองไม่เห็นเชียงรายอ่ะ
สั้นมากนะเนี่ย
แล้ว
เห็นว่าอยู่คนเดียวก็คงจะเหงา ยายไม่มีลูกเต้าเลยหรือยาย
อ๋อมีลูกชายสองคนพี่น้องไอ้คนพี่อยู่ระยองไอ้คนน้องอยู่เชียงใหม่นะ ลำบากใจจริงๆไอ้หนูยายไม่รู้ว่าจะไปอยู่กับลูกคนไหนคนหนึ่งก็จะให้ไปอยู่ระยองอีกคนหนึ่งขอร้องให้ไปอยู่เชียงใหม่นะ
น่าอิจฉาที่ลูกแย่งกันดูแล
โอ้ยไอ้ทิศแกก็ยังไม่เข้าใจไอ้คนอยู่เชียงใหม่จะให้ไปอยู่ระยองไอ้คนที่อยู่ระยองจะให้ไปอยู่เชียงใหม่นะ
มันคงจะรำคาญปากแกนี่แหละ
นี่นงเอ๋ยพวงอยากทราบเล่นคนแก่สักภาพจะบาปไหม
ปล่อยแกเฮอะพวงอย่าไปทำแกปล่อยแกเดี๋ยวแกก็แก่ตายเอชาเอชา
เอชา เอชา
ชา
ชา
ชาชาชา
ชาชาชา
หน่อยแม
เอ้
่
ย จะขายของอย่ามาชวนคุยถ้าอยากจะคุยไปคุยไกลๆไป
ใจเย็นๆนะ มีอะไรขายมั่งแนะนำที
ก็มีไอ้โน่นมีไอ้นี่มีไอ้นั่นขาย
งั้นเอาไอ้โน่นหนึ่งที่เอาไอ้นี่หนึ่งจาน
และเอาไอ้นั่นใส่ถุงไป
โอ้ย เนี่ย ถ้าจะซื้อก็อย่าลีลานะรีบสั่งมาเร็วๆไวๆ
อ๋อพอดีกำลังอยากกินงั้นซื้อลูกชิ้นสองไม้
เอาสองไม้แล้วลูกชิ้นเอาเนี่ยลูกชิ้นสองไม้
จ้ะเอายายโอ้ย นี่มันไม้เดียวสองไม้ที่ไหนแล้วนี่นี่มันไม้เดียวสองไม้ที่ไหนแล้วนี่
ก็ดูให้มันดีๆนี่หนึ่งไม้สองไม้
อุ้ย
เอาเนี่ย
นี่สองไม้มีอันเดียวเหรอ
งั้นฉันเอาส้มตำใส่จาน จะรอนานไหมจ๊ะยาย
แค่เอาส้มตำใส่จานรอไม่นานหรอกไอ้หลานชายตำมะละกอพอประมาณตำมะละกอ พอประมาณแล้วก็ใส่จานที่เตรียมไว้
อุ้ย ยาย
เฮ้ย ฉันบอกว่าเอาส้มตำใส่จาน
นี่ก็ใส่จานให้แล้วไง เฮ้ย โอ้ย
เป็นละ
อ้าวหรือจะเอาใส่ถุงก็รอเดียว
ถุงมันเหนียวฉันเคี้ยวไม่ไหว
เอาไงอะ
ก็แล้วกลวยน้ำว่า ยายจ๋าขายยังไง
อ๋อ ก็ขายแบบธรรมดา เอาตังมาเอากล้วยไป
ขายง่ายนะ งั้นขอซื้อกล้วยสักครึ่งหวี ส่งมานี่ฉันจะแบ่งให้
อ๋อ
ส่งมีดมาด้วยสิ กล้วยครึ่งหวีฉันจะแบ่งให้
แกแบ่งเป็นหรือไงกัน
ก็แค่เอามีดหั่นมันยากตรงไหน
เอาเฮ้ย เฮ้ย
จะเอาไปเลี้ยงนกฉันเอาครึ่งนี้เหลืออีกครึ่งหวีคืนให้ยาย
โอ๊ย แกแบ่งไม่เป็นทำไมไม่บอกแล้วอย่างนี้จะเอาไปขายใคร
ตามใจ
โอ้ย เด้งั้นฉันขอซื้อแตงโม เอาครึ่งโลมาฉันแบ่งให้
ไม่ เอ๊ะแกไม่ต้องแบ่งเดี๋ยวฉันแบ่งเองให้แกแบ่งอะเดี๋ยวก็เจ๊งไม่มีขาย แตงโมครึ่งกิโล
ครึ่งโล
ครึ่งโลเดี๋ยวจะชั่งให้ นี่มันเลยครึ่งกิโล นี่มันเลยครึ่งกิโลงั้นต้องเอาแตงโมออกใหม่ นี่ก็ยังเลยครึ่งกิโล เอาแตงโมออกใหม่
นี่มันไม่ถึงครึ่งกิโล นี่มันยังไม่ถึงครึ่งกิโล
งั้นต้องเอาแตงโมใส่คืนไป
ดูสิยายกัดเสียจนไม่เป็นแตงโมดิโอ้โหใครจะกินได้
ซื้อแล้วเองก็ต้องกิน ซื้อแล้วเองก็ต้องกิน
ถ้าพวกฉันไม่กิน
มึงตายเอชา เอชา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  งอยแม่เอ้ย